รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีเด็ดเมืองไทยครับ ช่วงเวลาที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวความเด็ด แล้วก็เรื่องราวดีๆ รอบประเทศไทยครับ เรานำเสนอทั้งเรื่องของสถานที่เรื่องของบุคคล แล้วก็เรื่องราว แล้วก็รวมถึงโครงการเด็ด ๆ ของประเทศไทยครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับ ประเทศไทยจะสามารถพัฒนาได้ก็ต้องมาจากเรื่องของเยาวชนครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกครับในแง่ของการเตรียมความพร้อม ถ้าน้องๆเด็กๆ มีองค์ความรู้ในเรื่องของการบรรเทาและสาธารณภัย ทางกรุงเทพมหานครเขาจะเตรียมการอย่างไร ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวเด็ด ๆ ที่เอามาฝากกันครับ แต่ว่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ช่วงแรกเราไปเจอกับคุณ F ก่อนครับ วันนี้คุณ F ก็จะพาไปสัมผัสกับอีกหนึ่งเรื่องเด็ด เผื่อว่าใครมีไอเดียอยากเป็นเจ้าของกิจการ แล้วก็อยากทำกระเป๋าใช้เอง เขามีเวิร์กช็อปในการทำกระเป๋าด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปเจอคุณ F เลยครับ
สนับสนุนโดยวาติกาลีโซวิลล่ากุยบุรี สัมผัสความแตกต่างทุกครั้งที่มาเยือน
เห็นแล้วก็ปลาบปลื้มในฝีมือตัวเอง สมุดจดคิวงานทำมาจากหนังที่เกิดมาจากฝีมือของเราโอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในช่วงทีเด็ดกทมครับกับช่วงเวลาที่ผมจะรวบรวมเรื่องราวเด็ดๆในกรุงเทพมาฝากคุณผู้ชมกันถึงบ้านเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมพอที่จะมีเวลาว่างนะครับสองวันต่ออาทิตย์ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับอยากจะหางานอดิเรกทำครับแล้วก็ทราบมาว่าแถวๆสาทรซอยหนึ่งนะครับเขามีโรงเรียนสอนทำกระเป๋าหนังครับผมก็เลยตัดสินใจนะฮะมาเรียนที่นี่ครับคุณผู้ชมไปสมัครเรียนกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับคุณกัสนะครับเจ้าของ Craftsman Gus Workshop นั่นเองครับสวัสดีครับพี่กัสครับ
สวัสดีครับผม
อีกรอบหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับพี่พี่กัสครับวันนี้คืออยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเรียนรู้วิธีการทำกระเป๋าหนัง
ครับผม ครับ
แต่ก่อนจะไปคุยถึงขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยนะครับพี่คือก่อนหน้าที่จะมาเปิด Craftsman Gus Workshop เนี่ยนะฮะพี่กัสทำอะไรมาก่อนบ้างฮะ
ครับ จริงทำหลายอาชีพมากนะครับตั้งแต่เริ่มจากเป็นสถาปนิกนะครับแล้วก็
ครับผม โอ้โห
ทำเรื่องของงานออกแบบ Event Design
ครับผม
นะครับ แล้วก็ทำภาพยนตร์ด้วย
แล้วจุดเริ่มต้นของการมาเปิด Craftsman Gus Workshop นี่เกิดขึ้นมาได้ไงฮะ
จริงๆผมชอบกระเป๋าทำเป็น hobby ดูก่อนนะว่าเป็นยังไง
ครับ อืม
นะครับ เสร็จแล้วเฮ้ยเออโอเค แล้วเราก็แบบว่าอินกับมันมากๆทำไปศึกษาเพิ่มเติม ส่งแบบประกวดบ้างนะครับ ไปเวิร์กช็อปต่างประเทศบ้าง แล้วก็เริ่มมาทำเป็นร้านนะครับ หลังๆเนี่ยมีคนที่เข้ามาถามเยอะเอ้ยทำยังไงสอนหน่อยสิสอนหน่อยสิ
อ๋อคือมาถามที่ร้านตอนนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ๆพอได้เริ่มสอนนิดๆหน่อยๆมันมันมีความสุขนะ
ครับ
นักเรียนรอบนึงเนี่ยผมจะรับประมาณ สิบ คน แล้วก็จะมีผมและผู้ช่วย
อืม
เราจะเรียนกัน หก วัน เป็นเรื่องของการเย็บมือ การเย็บมือเป็นการเริ่มต้นที่โอเคนะครับ
อืม
เพราะว่าหลังจากเรียนจบไปแล้วเราไม่ต้องลงทุนมากก็สามารถทำทำที่บ้านได้
ครับ อืมไม่ต้องมีเครื่องจักรอุปกรณ์อะไรก็สามารถมีมือสองมือทำได้แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างฮะ
เรามีหนังให้นะครับ เครื่องมือใช้ในเวิร์กช็อปได้เลย ส้อมตอกเข็มค้อนด้ายกาว
อืม อืม
แผ่นรองตัดอะไรพวกนี้ไม่เยอะมาก
ขั้นตอนการทำนี่ต้องเริ่มต้นจากอะไรบ้าง
เราเริ่มต้นจากที่เราจะต้องมี
ครับ
pattern นะครับแล้วก็ทำชิ้นหน้าให้เสร็จอ่าทำทำชิ้นหลังให้เสร็จเรียบร้อยทำชิ้นข้างให้เสร็จเรียบร้อย
นะครับ อืม ครับ
แล้วก็ประกอบร่วมกัน
ครับโดยใช้มือเย็บ
นะครับ ใช่ โดยใช้มือเย็บ
ครับและไอ้ส่วนเนี่ยคือหนังเนี่ยแน่นอนมันหนาการจะเอาเข็มจิ้มลงไปให้ทะลุเนี่ยมันไม่เหมือนผ้า
นะครับ อ่า ใช่ใช่
ต้องทำยังไงฮะ
อ่า เราใช้ตัวนี้ครับ
ที่บอกว่าเป็นที่เป็นส้อมตอกนำถูกไหมฮะครับ
อ่าเป็นส้อมตอกใช่ครับ เอาส้อมวาง
วางลงไป
ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็เอาค้อนเคาะ
แล้วก็อ๋ออันนี้ ความยากในการทำกระเป๋าสักชิ้นหนึ่งเนี่ยให้มันออกมาสวยงาม perfect เนี่ยจุดที่ยากที่สุดคืออะไรฮะ
อืม ผมว่าต้องฝึกนะ
ครับ
เราว่าผมว่าเหมือนฝึกวงสวิงกอล์ฟ
อ๋อ
ครั้งแรกเนี่ยเราจะเอ้ยท่าทางมันจะผิดไปหมด
ครับ
นะครับ จนวันหนึ่งที่เราทำงานบ่อยๆคล่องๆนะครับ แล้วกล้ามเนื้อมันจำได้ เรื่องเย็บพวกนี้จะไม่ยากละ เราก็จะมาเน้นเรื่องดีไซน์กัน
มีลูกศิษย์ที่มาเรียนแล้วทุกวันนี้แบบประสบความสำเร็จไหมไปเปิด shop ทำกระเป๋ามีไหมฮะ
มีครับ มีทั้งที่แบบว่าเปิดในขายในจตุจักรก็มี บางคนก็เปิดออนไลน์นะครับ
ครับผม อ๋อ
แล้วก็เป็นโรงงานเล็กๆก็มีรับจ้างผลิตก็มี
ครับ
ถ้าสนใจเรื่องของการเรียนการทำกระเป๋านะครับ สามารถที่เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์นะครับ ที่ craftmangus dot com นะครับ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook นะครับ แฟนเพจ craftmangus ได้เลย
วันนี้นะฮะขอบคุณพี่กัสมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครของเรานะฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูแล้วก็นำไปสร้างแรงบันดาลใจไปต่อยอดกันขอบคุณครับผม
ครับผม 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 ขอบคุณครับ
ครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับทีเด็ดกทมในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะไม่มีฝีมือในเรื่องของการเย็บปักถักร้อยนะฮะแต่ว่าพี่กัสได้บอกแล้วนะฮะว่าทุกคนสามารถฝึกฝนได้ขอเพียงแค่คุณมีความตั้งใจนะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างนะฮะในการทำชิ้นงานให้ออกมาเป็นจริงเท่านี้รับรองครับว่าคุณผู้ชมก็สามารถสร้างสรรค์กระเป๋าที่ไม่เหมือนใครและมีใบเดียวในโลกได้แล้วละครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับเรื่องราวเด็ดๆจากพี่เอิร์ธกันต่อเลยครับ
And be the girl in a country song.
อักษรพวกนี้มันจะไปติดอยู่ข้างถังดับเพลิงติดให้รู้ว่าถังดับเพลิงแต่ละสีนั้นจะไปประเทศไหน
และวันนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับที่รายการทีเด็ดเมืองไทยครับได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครพันตำรวจเอกพิชัยเกรียงวัฒนศิริครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ท่านพาเข้ามานั่งอยู่ในนี้นะครับดูบรรยากาศการทำงานกับศูนย์วิทยุสื่อสารพระรามซึ่งจริงเวลามีเรื่องราวอะไรเขาก็จะติดต่อมาที่นี่ก่อน
ถูกต้องครับเป็นศูนย์ที่รับแจ้งเหตุทุกชนิดมาจากทั้งประชาชนและก็ทาง ข่ายการศึกษาของสื่อสารของตำรวจ
ครับผมนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะขอข้อมูลในเรื่องนี้เป็นพิเศษครับนั่นคือเรื่องของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในสถานศึกษา ซึ่งจริงแล้ววิธีการดูแลเนี่ยเหมือนกับบ้านพี่น้องประชาชนหรือว่าสถานที่ทั่วไปไหมครับ
ในส่วนของสถานศึกษาเนื่องจากสถานศึกษาส่วนใหญ่แล้ว เด็กที่มาเรียนหนังสือ
ครับ
นะครับจะเป็นเด็กที่อาจจะยังยังมีประสบการณ์
ครับ
ความรู้ต่างๆน้อย
ครับ
นะครับ ก็เป็นจุดหลักจุดหนึ่งที่สำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเห็นว่าในสถานศึกษาเนี่ยเราควรจะให้ความรู้กับเด็กนักเรียนเพราะเด็กนักเรียนเนี่ยเมื่อจำแล้วเนี่ยจะจำไปจนตลอดชีวิตเราให้เขาเนี่ยเทียบเท่ากับเขาก็จะไปให้ความรู้กับผู้ปกครองเขาญาติพี่น้อง
ก็เรียกว่าเขาก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อในการไปบอกคุณพ่อคุณแม่บอกอะไรอย่างนี้ด้วย
ขยายต่อ ถูกต้องครับ
ถ้าขออนุญาตถามข้อมูลเกี่ยวกับว่าเรื่องของประเภทสำหรับภัยที่อยู่ในสถานศึกษาเนี่ยมันมีแบ่งประเภทไหมครับ
ภายในสถานศึกษาจริงๆมีหลายประเภทนะเริ่มตั้งแต่เด็กนักเรียนเดินทางจากบ้าน
ครับ
นะครับมาโรงเรียน อันนี้ก็จะมีการบางท่านก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์มานะครับ
อืม
แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยถ้าเด็กเนี่ยจะซ้อนมอเตอร์ไซค์มาจะไม่ใส่หมวกกันน็อกการไม่ใส่หมวกกันน็อกก็จะทำให้มีโอกาสที่จะ บาดเจ็บมากขึ้นถึงสาหัสหรืออาจจะถึงแก่ชีวิตนะครับ
ครับผมดีไม่ดีอาจจะนับเป็นคนที่สามเพิ่มเติมด้วยสำหรับหลายๆครอบครัว
ถูกต้องอาจจะเพิ่มเติมคือเอาทั้งคุณแม่หรือคุณพ่อมาแล้วก็มาแทรกอยู่ตรงกลางอะไรต่างๆอันนี้เราจะต้องให้ความรู้ในการที่จะต้องให้เขาป้องกันตัวอย่างไรก่อนที่จะมาถึงโรงเรียน
ครับผม งั้นก็หมายความว่าจริงๆแล้วในแง่ของการดูแลเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยไม่ใช่คำว่าสถานศึกษาคือไม่ใช่เฉพาะเรื่องราวที่เกิดในสถานที่นั้นก็คือจริงๆเราต้องดูต่อเนื่องไปด้วย
ถูกต้องครับสำนักป้องกันเราดูแลเรื่องสาธารณภัยทุกชนิดซึ่งมี
ครับ
สิบสี่ ประเภทบวกอีก สี่ ประเภทนะครับ
ครับ
ภัยทุกชนิดเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องคอยให้คำแนะนำเพื่อให้ประชาชนโดยเฉพาะเด็กนักเรียนเนี่ยเรียนรู้รับรู้ถึงว่าภัยต่างๆเกิดได้ไงแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงเราจะมีการวิธีลดการสูญเสียหรือลดผลกระทบได้อย่างไร
ครับผมนะครับแล้วในกรณีถ้าเป็นเรื่องของเพลิงไหม้หรือว่าอัคคีภัยล่ะครับ
ในส่วนของอัคคีภัยเมื่อมาถึงสถานศึกษานะครับในระบบของอาคารสถานที่นะครับอันที่หนึ่งก็คือเราก็ต้องให้ความรู้กับทางโรงเรียนนะครับว่าระบบอาคารสถานที่แบบไหนที่มันเหมาะสมหรือไม่บางพื้นที่บางโรงเรียนเนี่ยฮะจะมีพื้นที่น้อย
ครับ ครับ
นั้นจะสร้างอาคารติดกันจะเป็นปัญหา
อ๋อ
เกี่ยวกับการเส้นทางอะไรต่างๆก็ก็มีผลเพราะฉะนั้นจะต้องมีการแนะนำแล้วก็ให้เพิ่มเติมอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในเกี่ยวกับการป้องกันและหนีออกจากที่เกิดเหตุ
เวลาเวลาเกิดเรื่องราวอย่างนี้
ให้ได้ เวลาเกิดเหตุถูกต้องครับ
แล้วอย่างนี้ต้องมีแยกหรือว่าให้ความสำคัญหรือว่าเน้นเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าน้องๆถ้าเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา มันก็จะต้องดูแลแบบนึงไหมมัธยมโตขึ้นมาหน่อยแบบนึงไหมหรือว่าอุดมศึกษาก็ต้องอีกแบบนึง
ต้องดูแลคนละแบบอยู่แล้วนะครับแต่อันดับแรกเนี่ยเกี่ยวกับอาคารสถานที่เนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะของอาคารที่ปลอดภัยซึ่งอันนี้มันจะคงจะเป็น
ครับ ครับ
standard เหมือนกันทุกที่นะครับจะต้องมีระบบแจ้งเตือนเพลิงไหม้จะต้องมีถังดับเพลิงจะต้องมี
ครับ
เอ่อเสียงสัญญาณอะไรต่างๆแล้วก็มีจุดรวมพลอะไรต่างๆที่จะแนะนำให้เขา สามารถที่จะอยู่ในจุดที่ปลอดภัยได้
ครับผม
นะครับแต่ในส่วนของการให้ความรู้เนี่ยก็จะต่างกันอีกครับ
ครับ
ถ้าเด็กโตแล้วผู้ใหญ่แล้วการให้ความรู้กับครูเพื่อให้ความรู้ต่ออย่างเงี้ยมันก็อีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กเนี่ยเนื่องจากเขา
ครับ
ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ เราก็จะต้องมีวิธีการแนะนำว่าเมื่อเกิดเหตุขึ้นเนี่ยเขาจะต้องทำอย่างไร
ครับผม
อาจจะการมีการเรียกแถวกันจับบ่าเพื่อนคนข้างหน้าเข้าแถวแล้วก็เดินออกเมื่อเกิดกริ่งไฟไหม้ทุกคนจะต้องไม่ตื่นตระหนกจะต้องเอาออกมาเข้าแถวตามที่เคยซ้อมไว้จะต้องมีการซ้อมและมีการแนะนำซึ่งจะไม่เหมือนกับเด็กโต
ครับ ครับผม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบุคลากรหรือพูดง่ายๆคือคุณครูหรือว่าเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนก็เป็นส่วนสำคัญ
ถูกต้องครับอันนี้คือส่วนประกอบเลยเราต้องให้ความรู้คุณครูว่าเมื่อเกิดเหตุเนี่ยคุณครูจะมีหน้าที่เป็นผู้นำอย่างไร
ครับ
เด็กนักเรียนมีหน้าที่จะเป็นผู้ตามอย่างไรซึ่งอย่างเงี้ยเราเรามีการให้ความรู้กับเด็กแล้วก็ซ้อมกับโรงเรียน
ครับ อ๋อ ซึ่งเป็นส่วนที่ดีเราเป็นคนไทยน่าจะปลูกฝังกันไว้ตั้งแต่เล็กเลยว่ามันเป็นเรื่องภัยที่มันสามารถเกิดได้อย่าชะล่าใจประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เตือนให้เด็กเนี่ยเข้ารู้และเข้าใจและจดจำ
ครับ
นะครับเขาจะจำแม่นเลยเด็ก
ท่านมีอะไรอยากจะฝากปิดท้ายครับในแง่ของการให้ความสำคัญเรื่องของภัยใกล้ตัวแบบนี้ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้
สิ่งต่างๆนี้ผมก็เชื่อว่าแต่ละโรงเรียนนะครับโดยเฉพาะครูอาจารย์เนี่ย ให้ความสำคัญอยู่แล้ว
ครับ
นะครับและมันก็เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งของโรงเรียนอยู่แล้วที่จะต้อง มีการซ้อมหนีไฟซ้อมเพื่อแล้วก็ให้ความรู้กับเด็กนักเรียนเพื่อที่จะให้เด็กนักเรียนสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้หรือ
ครับ
นำตัวเองเนี่ยให้พ้นจากภัยได้อย่างปลอดภัยอย่างดียิ่ง
ครับผม
นะครับ
ครับผมนะครับอย่างนี้ถ้าสมมุติคุณครูหรือว่าสถานศึกษาเขาอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ที่เป็นเว็บไซต์หรือว่าเป็นจุดศูนย์กลางตรงไหนยังไงด้วยไหมครับ
ก็ติดต่อได้ตามสถานีดับเพลิงทั่วทุกแห่งนะครับโดยเฉพาะสถานีดับเพลิงในพื้นที่ที่โรงเรียนตั้งอยู่หรือ
ครับ ครับผม
ถ้าไม่สามารถติดต่อได้ก็โทรมาที่หนึ่งเก้าเก้า
ครับ
นะครับประสานมาทางหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าเราจะประสานไปให้เพื่อที่ให้ครูโรงเรียนเนี่ยที่ต้องการการอบรมเนี่ยให้แจ้งเข้ามา
ครับผม ครับผม
เราจะได้จัดทีมของเราและนัดวันเวลาเข้าไปที่จะไปให้ความรู้กับเด็กนักเรียนได้
ครับวันนี้ที่เด็ดเมืองไทยครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครพันตำรวจเอกพิชัยเกรียงวัฒนศิริครับขอบพระคุณครับ นี่คือหนึ่งเรื่องราวเด็ดที่เรานำมาฝากกันนะครับ พักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกเรื่องเด็ดรออยู่ในทีเด็ดเมืองไทยครับ
นี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหานกล้า แม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดินหน้ากล้าสู้ไฟ
เออ ติดทันทีลกลุงลังมากเลยเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะทำอะไรของแกเดี๋ยวฮะแกจะทำอะไรของแกฮะ
อุ้ยเห็นไหมเนี่ย ต้นไม้ใบหญ้ามันตายจนหมดแล้วอ่ะฉันก็เลยเก็บเก็บมันมาเผาทิ้งเลยสิ มันเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาดี
ป้าใจลุงหวังครับ เถียงอะไรกันล่ะครับเนี่ย เสียงดังไปถึงหน้าปากซอยหมู่บ้านเลย
ก็ดูที่นี่ ดูสิจะเผาได้ยังไง อากาศอย่างนี้เดี๋ยวก็ลามไปไหม้บ้านคนอื่นเขา
จะลามไปติดบ้านคนอื่นได้ยังไง เราเผาหญ้าบ้านเราไม่ได้ไปเผาบ้านเขาเมื่อไหร่
ใช่ครับป้าเผานิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมช่วยเอง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวไม่ได้นะครับ ช่วงหน้าแล้งแบบนี้เนี่ยอันตรายมากครับ ไฟอาจจะลุกลามไปติดที่อื่นได้ อย่างในช่วงเดือนธันวาคมถึงพฤษภาคมของทุกปีเนี่ยเกิดปัญหาไฟไหม้หญ้าอยู่บ่อยครั้ง อย่างที่เราเห็นกันในทีวีไงครับ แล้วสาเหตุหนึ่งเนี่ยก็มาจากการเผาหญ้า วัชพืช และก็การทิ้งก้นบุหรี่นะครับ
ที่คุณคีพูดมาทั้งหมดอ่ะถูกต้องแล้วนะครับ เพราะเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยทางกรุงเทพมหานครที่มีความห่วงใยประชาชนไปอย่างสูงอยู่แล้วเนี่ยได้ดำเนินมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้น โดยมีการจัดทำแนวกันไฟในพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆ รอบกรุงเทพมหานครนะครับ และในวันนี้พวกผมเนี่ยได้มาสำรวจพื้นที่ในชุมชนของเรา เพื่อวางแผนในการป้องกัน เพราะว่าเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพวกผมจะสามารถเข้าระงับเหตุได้อย่างทันท่วงที เพื่อลดความสูญเสียให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไงล่ะครับ
เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของเราแท้ๆ
ทีนี้รู้หรือยังกับตาแก เวลาฉันพูดไม่เคยเชื่อหรอก
จะเชื่อแล้วค่ะเชื่อแล้ว
ผมก็จะไปช่วยบอกคนในหมู่บ้านไม่ให้เผาหญ้าด้วยครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไฟไหม้ลุกลามไปที่อื่นๆได้
ดีครับ
ขอบใจมาก
เกือบไปแล้วไหมครับลุง
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และในช่วงนี้นะครับกับทีเด็ด Luxury ครับตอนนี้อยู่ที่ High Time Cafe คาเฟ่น้องใหม่ที่บอกว่า trendy มากเลยทีเดียวนะครับยิ่งโดยเฉพาะวิธีการเสิร์ฟครับมองไปด้านหน้าเครื่องดื่มต่างๆเสิร์ฟในบีกเกอร์วันนี้จะพามาติดแท็กกันที่นี่แหละครับผม High Time Cafe ในทีเด็ด Luxury ครับ High Time Cafe น้องใหม่ในโครงการแอมพาร์คเกิดขึ้นจากคุณมาร์คสถาปนิกจบใหม่สดสดร้อนร้อนๆ คุณมาร์คได้นำไอเดียการตกแต่งร้านสไตล์ rustic luxury ที่ผสมผสานความดิบทั้งจากปูนและไม้จริง มาผสมกับความหรูหราอย่างหินอ่อนและโซฟานั่งสบาย ผนวกกับคอนเซปต์ของร้านที่ต้องการให้ High Time Cafe เป็นห้องแลบทดลองทำอาหารที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครทั้งรสชาติและการนำเสนอ เบื้องหลังต้องอยู่ที่คนนี้เลยครับนั่นคือน้องมาร์คนั่นเองสวัสดีครับเริ่มต้นจากอะไรอะทำไมเป็นคนเป็นคนชอบกินหรือเป็นคนชอบทดลองหรือยังไงมาถึงกลายเป็นแบบ
ครับสวัสดีครับ
mix รวมกันแบบนี้
คอนเซปต์ร้านมันจะเป็นคล้ายๆแบบห้องทดลองวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับอ
แล้วตัวร้านก็เลยเหมือนกับคนทดลองแล้วลูกค้าเหมือนกับเป็นคนชิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ืม เวลาอยากจะได้สูตรอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ต้องผสมนู้นผสมนี้ผสมนั่น
ใช่ใช่ ครับ
ผู้ทดลองก็เหมือนกับเชฟนั่นเอง
ใช่ชื่อร้านก็คือมันจะแปลได้สองอย่างครับคือ High High คือสนุกสนานนะครับ
ครับ
Time มันจะแปลได้สองคำก็คือช่วงเวลาคือเวลาแห่งความสนุกสนานแล้วก็อีกคำหนึ่งคือใบไทยใบสมุนไพร
ครับ มีอะไรบ้างเพราะดูในแง่ของเครื่องดื่มก็ไม่ธรรมดาเสิร์ฟในบีกเกอร์ด้วยเห็นบอกเขาเลือกเองหมด
ครับ ก็จะมี Black Hole นะครับ
ครับ
Black Hole นี่จะเป็น Espresso shot ผสมกับมะนาวโซดา
อือหือ
มันจะแบบแปลกๆนิดหน่อย
มีน้ำผึ้งด้วย
ใช่มีน้ำผึ้งอย่างอันนี้ก็คือ choco brownie ครับเราจะใช้ช็อกโกแลตปั่นกับบราวนี่แล้วก็ top ด้วยบราวนี่อีกที
ไม่ใช่แค่เสิร์ฟในบีกเกอร์นะมันยังมีทั้งแบบเป็นหลอดอื่นทรงอื่นอีกเยอะแยะเลย
ใช่ใช่
และในแง่ของอาหารล่ะครับ
signature ของร้านคือจะเป็นตัว High Time Burger เนี่ยแหละครับ
ครับ
คือเนื้อเราจะหมักด้วยสมุนไพรก็คือเวลาทานมันจะมีกลิ่นหอมออกมาครับ
อือหือ แล้วก็มี
สเต็กครับสเต็กเนื้อมันจะเป็นฟิวชั่นนิดนึงระหว่างสเต็กไทยกับฝรั่งครับคือเราจะใช้น้ำจิ้มแจ่ว
ครับ อือหือ ผมนะครับแล้วก็มีปูนิ่ม
ตัวนิ่มนี้จะพิเศษมากครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ลูกค้าสั่งเยอะอย่างตัวสีเหลืองๆนี่นะครับมันจะเป็นซอสไข่เค็มแดงแล้วก็ไข่เค็มขาวแล้วก็ซอสราสเบอร์รี่ครับ
อือหือ ครับ อืม อ๋อเก๋มาก
คือมันจะตัดกันแต่ว่ามันจะเข้ากันดีครับ
แล้วก็มีขนมด้วยที่นี่ก็เสิร์ฟเก๋น่ารักมาก
อ่าขนมครับ ตัวนี้ก็เป็นช็อกโกแลตลาวาครับมีมะพร้าวอยู่ข้างในด้วยครับมันชีบราวนี่ครับมันจะเหนียวเหนียวเหมือนกับเราจะผสมคาราเมลเข้าไปด้วยมันจะไม่ใช่มันจะเป็น fudge บราวนี่ครับ
อือหือ
ใช่ก็คือทานแล้วมันจะติดฟันนิดนึง
ครับผมนะครับที่มาที่นี่ครับนอกจากความเก๋ในการเสิร์ฟครับแล้วก็เรื่องราวของเมนูแล้วก็ความเด็ดในแต่ละเมนูนะครับต้องบอกมาแล้วก็ชื่นชมครับกับคนรุ่นใหม่ที่เวลาคิดแล้วก็สร้างสรรค์และรวมถึงแรงบันดาลใจที่เขาอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองไม่ได้ใหญ่โตครับแต่ว่าใส่ไอเดียแล้วก็ความตั้งใจเต็มที่มีอะไรอยากจะฝากชาวทีเด็ดเมืองไทยบ้าง
ครับ ก็ถ้าเกิดแวะผ่านมาแถวนี้ก็ลองขึ้นมาก็ได้ครับอยู่ไอพาร์คชั้นสามนะครับ Instagram ก็จะชื่อ High Time Cafe ครับส่วน Facebook ก็จะชื่อ
อือหือ
High Time ครับ
I stay until the
เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่น่ามาสัมผัสแล้วก็รวมถึงมาเช็คอินเป็นอย่างยิ่งเช็คอินแล้วเรียบร้อยอย่าลืมติดแท็กกับทีเด็ดเมืองไทยด้วยนะครับเพิ่มเติมหน่อยครับก่อนที่จะติดแท็กกับทีเด็ดเมืองไทยเข้าไปคลิกไลค์แฟนเพจของทีเด็ดเมืองไทยด้วยนะครับเราจะได้หาว่าคุณเป็นผู้โชคดีง่ายๆแล้วก็จะได้ส่งเสื้อทีเชิ้ตทีเด็ดเมืองไทยให้ถึงบ้านเลยน้องมาร์คฝากเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าชาวทีเด็ดเมืองไทยมาเช็คอินที่นี่มาติดแท็กที่นี่บอกเลยครับว่าเป็นคนทีเด็ดเมืองไทยเขาลดให้เพิ่มเติมด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
Know how we're gonna build a castle now.
และนั่นคือเรื่องราวความเด็ดรอบเมืองไทยที่นำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้กับทีเด็ดเมืองไทยครับปิดท้ายกับคำคมทีเด็ดสัปดาห์นี้มาจากโทมัสอัลวาเอดิสันครับที่บอกไว้ว่าอัจฉริยะเกิดจากแรงบันดาลใจเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากเรื่องของความอุตสาหะพูดง่ายๆคือต้องอาศัยความขยันและก็ความตั้งใจนั่นเองนะครับขอบคุณเสื้อผ้าจาก เอสปรี ครับและขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ High Time Cafe ครับผมชั้นสามโครงการแอมพาร์คจุฬากลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับเรื่องราวความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยสวัสดีครับ